ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ เจ้านครอลหม่าน วิทนี่เพิ่งจะได้เข้ามาในนครอลหม่านได้ไม่กี่วันนี้เอง ทำไมถึงได้ลงมือกับเหลยปัวได้ มาสู้กันในนครอลหม่าน ลนหาที่ตายหรือ นครอลหม่านที่อยู่ท่ามกลางกระแสอากาศเลอะเลือนอลหม่านจนมองไม่เห็นสุดปลายนั้น ยอดนักรบแห่งจักรวาลที่อยู่บนหลังคาเรือนฝึกในเมืองส่วนใหญ่ลืมตาขึ้นและมองไปยังสองคนที่อยู่สุดขอบฟ้าไกลออกไป คนทั้งสองนั้นนักรบที่มีสายฟ้าพัวพันอยู่ทั่วร่าง ซึ่งเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ล่า จงใจปล่อยให้สายฟ้าพุ่งแป๊บๆอยู่ทั่วท้องฟ้านครอลหม่าน มนุษย์ยักษ์หัววัวร่างสูงใหญ่ ผู้ทรงพลังสองตาแดงก่ำแกว่งขวานยักษ์น่าสะพรึงขวัญของเขาด้วยความพิโรธ ส่วนคู่ต่อสู้ระหว่างวิ่งหนีก็ชูทวนยาวสายฟ้าในมือขึ้นเช่นเดียวกัน มิติรอบด้านแตกละเอียดกระแสอากาศไหลผ่านอย่างวุ่นวาย บนอาคารตำหนักเจ้านคร พวกเด็กน้อยอย่างหลัวเฟิงแต่ละคนหน้าซีดเผือก รู้สึกตนเองเหมือนฝูงมด ส่วนสองคนที่อยู่ไกลออกไปข้างหน้านี้ เหมือนเทพปกาลนำสองคนนั้น หลัวเฟิงกั้นหายใจ มองไปยังมิติที่ปีแยก สองตาเบิกกว้างจนกลมโต ช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน พวกอมตะชนมันน่ากลัวขนาดนี้เชียวหรือ อมตะชนที่เคยเห็น ส่วนใหญ่แค่พบในจักรวาลจำลอง ที่เคยพบเจอตัวเป็นๆ ต่างก็เก็บงำอานุภาพ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นอมตะชนพิโรธจริงๆ พอโกรธขึ้นมา แค่ยกมือก็ทำเอามิติแตกละเอียดได้ พลังที่ทำเอามิติแตกได้ หลัวเฟิงเงยหน้า เห็นอสรพิษสายฟ้าที่พุ่งตัวกลางอากาศ สายฟ้าฟาดยาวเป็นพันๆกิโล แค่พลิกฝ่ามือก็ทำลายดวงดาวหนึ่งได้ นี่แหละคืออมตะชน ตอนนี้หลัวเฟิงได้เห็นของจริงแล้ว บึม เสียงคำรามด้วยความโกรธกราดเกรี้ยวดังขึ้นท่ามกลางความอลหม่านของจักรวาลแรกเริ่ม ฟ้าดินมืดมัวลงในชั่วขณะ หลัวเฟิงพบด้วยความตระหนกว่าการไหลเวียนของพลังงานจักรวาลที่เดิมอยู่ค่อยเชื่อมต่อระหว่างมิติที่ปริแยกบนฟ้านั้นหยุดชะงักลง เมื่อแต่ละกระแสอลหม่านก็หยุดการพลิ้วไหว ไกลออกไปนั้นสองสุดยอดนักรบก็หยุดลง คึมคึมด้านบนของพวกเขาปรากฏฝ่ามือขนาดใหญ่ที่ก่อขึ้นจากการไหลรวมตัวของกระแสอลหม่าน ฝ่ามือใหญ่ยักษ์ราวกับภูผา ฝ่ามือยักษ์กระแสอากาศอลหม่านนี้ตบลงอย่างรุนแรงกดตรงลงมาจากฟ้าพัวระหว่างที่วิทนี่และเหลยปัวอมตะชนทั้งสองมองด้วยแววตาอันหวาดผวานั้นสองอมตะที่มีชื่อเสียงใน หนึ่งพันแปด อาณาจักรจักรวาลคู่นี้กลายเป็นจุนในพริบตาดูราวกับน้ำเต้าหู้สองก้อนถูกตบในขณะที่ยอดฝีมือคนอื่นๆในนครอลหม่านพากันเบิกตาดูสองคนนั้นกลายเป็นจุนวิญญาณก็กลายเป็นจุนด้วยสวบสวบไกลออกไปนั้นฝุ่นผงพวกนั้นพากันรวมตัวขึ้นเป็นรูปร่างมนุษย์สองคนอีกครั้งหนึ่งคือชายร่างยักษ์หัววัวอีกหนึ่งคือชายร่างผอมที่มีสายฟ้าพัวพันอยู่รอบตัวใบหน้าพวกเขาล้วนซีดเผือกชายร่างผอมยังตะโกนบอกท่านเจ้านครเป็นมันที่จะฆ่าฉัน เจ้าวิทนี่จะฆ่าฉันฉันไม่ใช่คนผิด แค้นตรงที่ยังฆ่าไม่ได้ชายหัววัวสองตาแดงก่ำจ้องเขม็งใส่ชายร่างผอมส่งเสียงคำรามโง่เง่าชายร่างผอมยิ้มเย็นชาจ้องกลับวากชายหัววัวคำรามลั่นด้วยความโกรธแต่ก็จนใจ เจ้านครเพียงส่งจิตสำนึกแค่ฝ่ามือกระแสอลหม่านฝ่ามือเดียวห่างไปหลายหมื่นกิโลเมตรก็ตบสองอมตะชนผู้ยิ่งใหญ่จนแทบจะตายมิตายแหล่ไม่เหลืออำนาจการต่อสู้พลังควบคุมการโจมตีแบบนี้น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งหน่วยคุมกฎที่สามกุมตัววิทนี่เหลยปัวออกนอกจากจักรวาลแรกเริ่มขังวิทนี่ไว้ในคุกเขตดาราที่เก้าและขังเลยปัวไปในคุกดาราที่สองเสียงเข้มต่ำเสียงหนึ่งแผ่กลิ่นอายโลหะเล็กน้อยดังไปทั่วแห่งหนในจักรวาลแรกเริ่มครับเสียงขานรับก้องกังวานดังขึ้นเหนือฟ้าของนครอลหม่าน เห็นลำแสงสีโลหิตห้าสายพุ่งโฉบออกไปเผชิญหน้ากับหน่วยคุมกฎของนครอลหม่านสองอมตะชนที่ถูกเล่นงานหนักจนแทบจะไม่มีแรงต่อต้านแล้วไม่ได้มีเสียงบ่นแม้แต่น้อยได้แต่ติดตามหน่วยคุมกฎจากไปโดยดุษฎี โดยสารยานอวกาศที่เป็นสีแดงโลหิตทั้งลำบินจากไป ภายในยานอวกาศสีแดงโลหิตลำนั้น วิทนี่ถือเป็นเธอโชคดีที่การวิวาทครั้งนี้ยังไม่ได้ฆ่าใคร เกิดไปฆ่าใครตายในนครอลหม่านเข้า ต้องโทษประหารสถานเดียว ไม่ได้จบแค่เอาไปขังในคุกของเขตดาราที่เก้าแค่นี้หรอก อมตะชนคนหนึ่งในหน่วยคุมกฎผู้สะพายดาบโค้งรูปร่างประหลาด สวมชุดเกราะสีแดงโลหิตส่ายหน้าเอ่ยปาก เฮ้อ ชายร่างยักษ์หัววัวคำรามเสียงต่ำ จ้องหน้าชายร่างผอมด้วยสีหน้าเกรี้ยวกราด ฉันแค่แค้นที่ยังไม่ได้ฆ่าเหลยปัว เหลยปัว แกจะกกดานอยู่ในนครอลหม่าน แล้วใครจะทำไม ฉันก็ตามมาฆ่าแกได้อยู่ดี เจ้าโง่ เข้ามาได้ก็ไม่เห็นจะฆ่าฉันได้ ครั้งนี้ฉันเข้าคุกเขตดาราที่สอง แต่แกเข้าคุกดาราที่เก้า ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะคอยดูว่าแกจะตายสภาพไหน เหลยปัวหัวเราะอย่างสะใจ ตายหรือไม่ฆ่าแกก่อนฉันจะตายได้ยังไง ชายร่างยักษ์หัววัวออกอาการเหมือนอยากจะกลืนอีกฝ่ายทั้งเป็น บาดเจ็บกันขนาดนี้กว่าจะฟื้นตัวได้ไม่ต่ำกว่าร้อยปี ยังกล้าอาละวาดอีก ทำตัวให้สงบเสงี่ยมหน่อย อมตะชนทั้งห้าในหน่วยคุมกฎตวาดใส่ ชายร่างหัววัวกับชายร่างผอมถึงกับได้หยุดลง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก คนหนุ่มสาวบนอาคารตำหนักเจ้านครยังงงไม่หาย แต่เหล่ายอดนักรบนับพันนับหมื่นคนในนครอลหม่านกลับสงบนิ่ง มีเพียงส่วนน้อยนิดที่รู้จักคุ้นเคยกับวิทนี่กับเหลยปัวที่พูดคุยกันบ้างเล็กน้อย ส่วนใหญ่กลับไปฝึกฝนต่อ เพราะเวลานี้อยู่ในนครอลหม่านนี้มันล้ำค่าเหลือเกิน อมตะชนที่อยากจะเข้ามา สิทธิ์ที่จะได้รับมันยากจนน่าตกใจ กลายเป็นจุนไปแล้ว กลับยังมีชีวิตอยู่ได้ ฉันเห็นกับตา สองคนเมื่อคู่มันวิญญาณแตกสลาย ตายจนไม่อาจตายไปกว่านั้นได้อีกแล้ว นายจะไปรู้อะไร อมตะชนทั้งสองนี้ได้ฝึกฝนถึงระดับร่างอมตะนิรันดร์กาลแล้ว เซลล์ของพวกเขาทั้งสองมียันประทับวิญญาณหลอมรวมอยู่ ต่อให้วิญญาณสลายกลายเป็นจุน แค่ยังเหลือเศษเสี้ยวส่วนเซลล์อยู่ ก็ยังสามารถดูดซับพลังงาน และชิ้นส่วนร่างกายฟื้นคืนร่างกายได้โดยเร็ว ร่างอมตะนิรันดร์กาล ได้ยินมาว่าในบรรดาอมตะชนเอง มีจำนวนเพียงน้อยนิดที่ฝึกฝนได้ถึงระดับนี้ อมตะชนสองคนนั้นยังไม่เท่าไหร่ เจ้านครที่ลงมือตอนหลังสิน่ากลัวกว่า ไม่ต้องปรากฏตัวแค่ใช้จิตสำนึก ทำเอามิติทั่วทั้งจักรวาล หยุดการหมุนเวียน แม้แต่เส้นใยลี้ลับตามรอยแยกของมิติก็ไม่ขยับไปด้วย เหล่าอัจฉริยะพากันวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความตื่นเต้น หลัวเฟิงกับพวกต่างรู้สึกตื่นเต้นและตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะการลงมือของเจ้านครในตอนท้าย ทำเอาทุกคนถึงกับเลือดเดือด เพราะทุกคนต่างก็มองออก เจ้านครยังไม่ได้โผล่หน้า ก็เล่นเอามิติทั่วจักรวาลรอบนครอลหม่านถูกสะกดไว้ นี่หมายความว่าอย่างไง หลักวิถีทั้งหมดของจักรวาลนี้หยุดหมุนวนรอบนครอลหม่าน สามารถหยุดการหมุนวนของจักรวาลอย่างชะงัดในพริบตาได้ นี่มันระดับไหน มันเหลือเชื่อเสียจริง เป็นถึงเจ้านครอลหม่านได้ คาดว่าฐานะสูงส่งยิ่งกว่าจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลใดๆ เป็นระดับสูงสุดยอดของทั่วทั้งจักรวาล แค่จิตสำนึกก็สามารถหยุดการหมุนวนของมิติของจักรวาลได้ หลัวเฟิงตะลึงอึ้งอย่างสิ้นเชิง เจ้านครอลหม่านให้ความรู้สึกราวกับเจ้าผู้ครองจักรวาลถูกแล้ว เจ้าผู้ครองจักรวาล เออ ฉันติดตามอาจารย์เธอมาหกสิบกว่าล้านปี ยังไม่เคยได้เจอระดับโคตรตัวพ่อขนาดนี้ เสียงของปปถากรีดร้องขึ้นมาในหัว วิปริตผิดเพี้ยนไปแล้ว ฉันเคยเห็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรจักรวาลลงมือมาก่อน เพียงพริบตาทำให้มิติหมุนวน เพียงพริบตาทำให้เขตดาราหนึ่งถูกป่นทำลายตายไปมากมาย แบบนั้นเรียกว่าน่ากลัวแล้ว แต่ถ้าเทียบกับเจ้านครอลหม่านคนนี้แล้ว กระจอกไปเลย เจ้านครอลหม่านพวกนี้เรียกว่าสุดยอดของสุดยอด นี่ฉันถึงกับรู้สึกว่าจักรวาลแรกเริ่มนี้เป็นของเขา อืม หลัวเฟิงพยักหน้าเห็นด้วย ถูกแล้ว มันให้ความรู้สึกว่าจักรวาลนี้คือเจ้านครอลหม่าน และเจ้านครอลหม่านคือจักรวาลนี้ จักรวาลแรกเริ่มก็มีแค่นครอลหม่านเท่านั้น มันอยู่มายาวนานยิ่งกว่าอาณาจักรจักรวาลมากมาย เจ้านครอลหม่านถึงจะเป็นระดับสุดยอดในจักรวาลอันไพศาลที่แท้จริง หลัวเฟิงต้องกั้นหายใจอย่างสิ้นเชิง ตัวเขาเองมีความมั่นใจว่าจะไปถึงอมตะชนได้ กระทั่งมีความพยายามที่จะไปถึงจักรพรรดิแห่งอาณาจักรจักรวาลไม่ว่าอย่างไร อย่างน้อยก็ยังมองเห็นแล้วจับต้องได้ จักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล บุกเบิกหนึ่งอาณาจักรจักรวาล ดำรงอยู่ได้เป็นหมื่นล้านปี นั่นก็สูงส่งสุดจะเอื้อมแล้ว มวลมนุษย์ทั่วจักรวาล กว่าจะเกิดจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลได้สักคน เป็นหมื่นหมื่นล้านปี แค่นี้ก็รู้แล้วว่ายากแค่ไหน ส่วนเจ้านครอลหม่านที่สูงส่งยิ่งกว่า กลับทำให้หลัวเฟิงรู้สึกเหมือนตอนเด็กกำลังเงยหน้ามองฟ้า ตัวเขาคือสามัญชน ส่วนเจ้านครอลหม่านคือเทพสวรรค์ ความรู้สึกต่ำต้อยนี้ยังพาให้สงสัยว่านั่นคือระดับที่มนุษย์บรรลุถึงได้ด้วยหรือ จักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลเป็นใหญ่เหนือจักรวาลได้เป็นหมื่นล้านปีแต่ละคนล้วนเป็นลำดับเหนือจินตนาการ ในชั่วชีวิตของอาจารย์ยังไม่เคยได้ยินว่ามีจักรพรรดิองค์ไหนที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ยังเหนือกว่าจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลอีกสวรรค์ทรงโปรดปปถาอยู่ในภาวะสติแตก ในนครอลหม่านอันเก่าแก่นี้หลัวเฟิงกับเหล่าคนหนุ่มสาวอยู่บนอาคารมองไปยังรอยแยกมิติแต่ละสายบนท้องฟ้าสายใยผลึกแก้วแต่ละสายตรงรอยแยกพัวพันเข้าหากันเป็นลวดลายลี้ลับเมื่อมองแต่ไกลยังพอสัมผัสรู้สึกถึงการเจือปนของคลื่นพลังหลักวิถีต้นตอสายต่างๆหลัวเฟิงกับพวกร้อยกว่าคนต่างก็ดื่มด่ำกับมันอยู่พวกเขาทุกคนต่างก็ก้าวล่วงเข้าสู่ขอบเขตของหลักวิถีพลังงานต้นตอจึงย่อมจะลุ่มหลงจมดิ่งได้ง่ายเพราะถ้าเป็นนักรบหรือนักจิตตานุภาพที่ยังไม่เคยอย่างสัมผัสได้มาก่อนคงได้แค่ยืนมองแบบงงๆทุกคนถูกกระตุ้นพวกเขาร้อยกว่าคนแต่ละคนสามารถอวดอ้างทะนงตนว่าเหตุสุดยอดอัจฉริยะของแต่ละอาณาจักรจักรวาล แต่ต่อให้เป็นสุดยอดอัจฉริยะขนาดไหนมันก็ยังมีแบบนี้ทุก ห้าพัน ปีครึ่งผ่านมาแล้วเป็นหมื่นล้านปีจะมีอัจฉริยะอยู่มากมายตั้งเท่าไหร่ตั้งแต่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ถือกำเนิดมาจากจักรวาลดึกดำบรรพ์เป็นต้นมาผ่านสายธารแห่งกาลเวลาอันยาวไกลสุดนับได้ ได้ก่อกำเนิดระดับเจ้านครอลหม่านสักกี่คนเองทุกคนถูกกระตุ้นอัจฉริยะผู้ทะนงตนอย่างพวกเขาแต่ละคนรู้สึกอัดอั้นตั้นใจต่อให้เป็นไม่ถึงเจ้านครอลหม่านจะดีจะชั่วก็ขอให้ได้เป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลกับเขาบ้าง เฮ้อแต่สติปัญญาบอกพวกเขาว่าต่อให้เป็นยอดอัจฉริยะอย่างปอหลันโอกาสที่จะเป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลคงมีแค่หนึ่งในสิบล้านยิ่งไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเลย วิเตอร์หลัวเฟิงพวกเธอทั้งสิบสองคนตามฉันมาไปห้องฝึกลับป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าทูตในเสื้อคลุมดำมาถึงอาคารตำหนักขานชื่อออกมาสิบสองคนหลัวเฟิงที่ยืนหลับตาตั้งสมาธิอยู่นั้นถูกปลุกโดยปปถาให้ตื่นขึ้นมาจากนั้นเดินตามอีกสิบเอ็ดคนที่เหลือป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าติดตามทูตในเสื้อคลุมดำเข้าไปสู่ห้องฝึกลับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ